สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูเกี่ยวกับ การป้องกัน อาการใบไหม้ หรือว่าซันเบิร์น ที่เกิดกับต้นทุเรียนช่วงนี้นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูสองต้น ก็เป็นต้นนี้นะครับ กับต้นนั้น ซึ่งเป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซันชิงทั้งคู่ ต้นนั้นก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ต้นเขาจะมีความสมบูรณ์มากๆนะครับ จะเป็นทรงพุ่มที่ใหญ่ แต่ไม่สูงนะครับ ทรงพุ่มจะออกด้านข้าง เป็นพุ่มที่ใหญ่ น่าจะเป็นพุ่มที่ใหญ่ที่สุดในสวนนะครับ แต่ความสูงไม่สูงนะครับ เนี่ยต้นนั้นนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นที่ผมได้แก้ไขเกี่ยวกับ ที่โดนภัยธรรมชาติ ก็คือโดนพายุนะครับลำต้นเกือบหัก ก็ใช้ไม้ไผ่มาดามนะครับหลังจากนั้นก็ฟื้นต้นได้ ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์ขึ้นมา แบบ ถือว่า แก้ไขได้ดีนะครับ เนี่ยนะครับ ช่วงที่เกิดอาการซันเบิร์น ก็คือ ช่วงเดือน พฤศจิกายนนะครับประมาณปลายปลายเดือนพฤศจิกายน เพราะว่า ตะวันจะขึ้นฝั่งโน้นนะครับฝั่งด้านทิศตะวันออก ตะวันจะเอียงนะครับมันจะไม่ขึ้นตรงหัวเรา มันจะเอียงไปทางทิศใต้นะครับเอียงไปอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ไปตกทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับทางโน้น นะครับ มันก็จะทำให้ใบทุเรียนได้รับแสงแดด ที่ว่าร้อนๆนี่อยู่ฝั่งเดียวฝั่งด้านทิศใต้ฝั่งนั้นนะครับ อพอโดนแสงแดดร้อนๆเนี่ยนะครับ แสงแดดหน้าหนาวร้อนนะครับร้อนมากๆร้อนแบบแสบตัวเลยนะครับเราเดินผ่าแดดเนี่ย ร้อนวาบๆเลยนะครับ อพอแดดเผาใบ ก็จะมีลมนะครับหน้าหนาวมันจะมีลมเนาะ มีลมพัด แล้วก็มีน้ำค้างด้วยนะครับน้ำค้างก็สำคัญ จากที่ทำให้ใบไหม้ พอมีลมนะครับใบมันกรอบ นะครับใบมันกรอบมันก็จะแห้ง จากนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือเชื้อรานะครับ เชื้อราจะเกิดกับใบทุเรียน ต่อไป ใบก็จะมีอาการหลุดร่วงเนาะทางโน้นนะครับฝั่งทิศใต้ใบจะร่วง มันจะเป็นอยู่ฝั่งเดียวนะครับมันจะเป็นอยู่ฝั่งเดียว เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าทำอย่างไร สำหรับใบทุเรียนต้นนี้ มีความ สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์แบบ คิดว่า เกินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยหลังจากที่แก้ไขนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งด้านทิศเหนือ ไม่มีปัญหาหรอกนะครับ ใบจะสวยสวยมากๆอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ใบสวยงามนะครับ ยังไงก็ไม่มีอาการใบไหม้แน่นอนนะครับ เนี่ยต้นนั้นก็เหมือนกันเดี๋ยวไปดูนะครับ อันนี้ฝั่งด้านทิศเหนือ ก็มาดูฝั่งด้านทิศตะวันตกนะครับ ฝั่งด้านทิศตะวันตกก็ไม่มีปัญหานะครับ ผมบอกได้เลยว่าใบทุเรียนช่วงหน้าหนาวไม่มีปัญหาในเรื่องของ ด้านทิศตะวันตก จะมีก็มีช่วงด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยก็คือมุมนี้นะครับเนี่ย ตะวันตกเฉียงใต้ตะวันจะตกดินแล้วนะครับตรงนี้ นี่นะครับจากนี้ไปไปถึงช่วงประมาณทิศตะวันออก เฉียงใต้เนาะมันจะมีอยู่สองสองฝั่งนะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือน เหมือนสามเหลี่ยมเนาะเหมือนเหมือนวงกลมนะครับ ครึ่งวงกลมนะครับครึ่งวงกลมเนาะ ครึ่งครึ่งอีกครึ่งหนึ่งนะครับ องศาก็ประมาณสามสิบเนาะ ผิดหรือถูกก็ขออภัยนะครับประมาณสามสิบองศาเนาะมันจะเป็นลักษณะเป็น เนี่ยเป็นเนี่ยครึ่งๆนะครับ อีกครึ่งหนึ่งของครึ่งวงกลมเนาะ นี่ครับสังเกต เนี่ยใบ ต้นนี้นะครับ ก็จะมีอาการใบเหลืองเนี่ย เริ่มเหลืองนะครับเริ่มเหลืองแบบนี้ อ่าส่วนใบที่ที่เริ่มไหม้เนาะเนี่ย ซันเบิร์น ใบนี้คลิปก่อนผมก็ให้ดูนะครับ นี่คืออาการใบไหม้ ซันเบิร์น เนี่ยนะครับมันจะแบบนี้มันจะไหม้ อ่าไหม้ที่กลางใบเนาะฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ อ่านี่เริ่มเริ่มเนี่ยครับเริ่มแบบนี้ แต่อันนี้ จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ไม่ค่อยมีปัญหา ดูรวมๆนะครับดูภาพรวมๆเนาะเนี่ย ทิศตะวันตกเฉียงใต้มานี่ อันนี้ก็จะเป็นทิศ ทิศตะวันออกเฉียงใต้ตรงนี้ นี่ครับจะเห็นแค่นี้นะครับนี่นี่ใบหนึ่งนะครับเห็นแล้วนะ เหลืองนะครับเนี่ยเริ่มเหลือง แต่ส่วนมาก องค์รวมนะครับก็จะดีนะครับ ก็จะไม่ไหม้นะครับถ้าไหม้ไหม้แล้วนะครับถ้าไหม้เนี่ยไหม้เยอะกว่านี้แล้วนะครับถือว่า ไหม้ไม่กี่ใบเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับนี่ใบหนึ่ง ก็เห็นนะครับเห็นเรื่อยๆเนาะเนี่ย สะดุดตา มีอยู่อ่านั่นใบหนึ่งนี่มาแล้วนะครับ อ่าสี่ใบแล้วที่เห็นเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าไม่เสียหายเนาะ นี่ครับต้นนี้เนาะดูแบบดูประมาณนี้นะครับ ดูประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะครับมาดูต้นนี้ อาจจะดูฝั่งทิศเหนือก่อนฝั่งที่มันดีก่อน อืมนี่ครับ ฝั่งที่มันดี ดูยังไงก็ไม่มีอาการใบไหม้ดูยังไงก็สวย เพราะว่าแดด นะครับแดดไม่มีนะครับแดดไม่เจอแดด ดูใบ นะครับ เนี่ยยังไงก็สวยนะครับ ยังไงก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของอาการใบไหม้นะครับเพราะว่า ร่มนะครับเขาจะบังร่มให้เนาะฝั่งโน้น ฝั่งโน้นจะสัมผัส ในเรื่องของแดดนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ไม่มีปัญหาอะไร ฝั่งด้านทิศ ทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือ อันนี้ฝั่งด้านทิศตะวันตก ด้านทิศตะวันตกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีเลยนะครับ เนี่ยใบยังสวยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้รับแดดแดดตรงนี้นะครับ แบบผิวเผินเนาะ กว่าจะแดดเนี่ยก็ตะวันก็ลงลงแล้วก็ความเย็นก็เริ่มเริ่มเย็นนะครับก็จะไม่ได้รับผลกระทบในด้านทิศตะวันตก อันนี้คือทิศตะวันตกเฉียงใต้นี่ครับ ฝั่งนี้จะโดนนะครับโดนเนี่ยเริ่มแล้วนะครับ เนี่ยเราจะมองเห็นว่า ใบ เนี่ยแบบนี้นะครับ แบบนี้เนาะแบบนี้เริ่มเหลือง แต่ก็ถือว่าไม่เสียหายนะครับแบบนี้ไม่เสียหาย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ใบทุเรียนนะครับ ถ้าใบพวกนี้ เนี่ยใบใบ ใบที่เกิดก่อนเนาะใบที่อยู่อยู่มาก่อน พวกนี้มันจะเบิร์นก่อนนะครับเบิร์นก่อน ใบที่ออกมาใหม่พวกนี้นะครับ อพอใบพวกนี้โดนโดน sunburn มันแห้ง อ พอมันร่วงนะครับใบร่วงใบพวกนี้จะขึ้นมาทดแทนนะครับ ใบชุดใหม่เนี่ยนะครับ ใบพวกนี้ก็จะโตแล้วก็มาทดแทนนะครับเนี่ย นี่ครับใบนี้ก็เนี่ย burn นะครับ burn เนี่ย แบบนี้นะครับ ใบพวกนี้ร่วงใบพวกนี้ก็มาทดแทน ต่อไป มันก็จะ เข้าสู่เดือนมกราคมเนาะ กลางเดือนปลายเดือน มันก็จะเริ่มหายนะครับหายไปเพราะว่า ตะวันมันก็จะจะขยับขยับขึ้นมาเริ่มที่จะตรงหัวเรานะครับมันจะขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ เนี่ยที่ควรจะ burn มากกว่านี้แต่ไม่ burn นะครับ นี่นะครับ ใบก็ประมาณนี้แหละนะครับ ตอนเช้าๆเขาจะเขาก็จะผึ่งเนาะมันจะสวยนะครับ อันนี้คือทิศตะวัน ทิศตะวันออก เฉียงใต้นะครับมันเริ่มแล้วประมาณประมาณสี่โมงครึ่งอ่าหรือว่าห้าโมงแดดเริ่มร้อนนะครับไปถึงบ่ายสี่โมงนะครับ อ่าฝั่งนี้ทิศตะวันออก อ่ายิ่งไม่มีปัญหาเลยนะครับ ทิศตะวันออกเจอแดดอ่อนๆเนี่ยครับ ครึ่งต้นฝั่งนี้สวยนะครับสวยงาม เนี่ย จากซีกนี้มันจะเริ่มเหลืองเนาะ มีเหลืองบ้างนะครับ วิธีการนะครับ กับการใช้หัวน้ำสามหัว เนี่ยที่ผมใช้นะครับ เปิดน้ำให้แรงนะครับแรงเลย น้ำมันก็จะเนี่ย มันก็จะซอกซอกแซกเนาะก็หมายความว่ามันจะเนี่ยออกมาตามใบเนี่ยมันจะพุ่งมา เนี่ยครับมาถึงนี่เลยห่างจาก ริมโคกมาประมาณเกือบเกือบเมตรนะครับน้ำจะพุ่งแรงมากนะครับ ผมเปิดให้ตีวงกว้างนะครับวงกว้างเลย แล้วก็ให้เปียกเนาะ ทุเรียนต้นนี้ก็ทำดอกเหมือนกันนะครับแต่ผมก็คิดว่าน่าจะออกดอกยากนะครับมูซันคิงเนี่ยถือว่าออกดอกยากพอสมควรเนาะ แต่ผมก็ทั้งป้องกันแล้วก็ ทั้งทำดอกนะครับไม่ติดดอกก็ไม่เป็นไรก็ไม่ซีเรียสอะไรเนาะ ตีน้ำออกกว้างนะครับเปียกเลยครับเนี่ยขอบขอบนี่เปียกโชกเลยนะครับเนี่ยเป็นดินที่เปียกนะครับ เนี่ยผมก็เนี่ยดินยังชุ่มอยู่ เดี๋ยวผมต้องให้น้ำวันนี้นะครับ ให้น้ำอีก ตีออกมานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ มักจะพูดกัน ในเรื่องของ ซิงค์สังกะสีนะครับ สังกะสีที่จะมาป้องกันเนาะฉีดเพื่อป้องกันนะครับ ก็อย่าไปผสมเยอะเกินไปนะครับ สังกะสีถ้าผสมเยอะมันก็เป็นโทษเหมือนกันเนาะทำให้ใบไหม้ได้เหมือนกันนะครับจากที่จะป้องกันอาการใบแก้ว มันก็จะทำให้ใบทุเรียนเราไหม้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ผสมในอัตราส่วนที่เขากำหนดนะครับ ที่ผมใช้ก็จะเป็น ที่เคยแนะนำไปมันก็จะมีลักษณะชื่อคูลลิ่งเนาะคูลลิ่ง มันจะมีธาตุอาหาร เสริมด้วยนะครับมันจะมีอาหารเสริมด้วยอยู่ในนั้นนะครับ ผมเคยทำคลิปไปอยู่นะครับ ป้องกันอาการใบแก้ว มันจะเป็นลักษณะเป็น oil นะครับเป็น oil เนาะ เป็น oil ด้วยนะครับ คูลลิ่งนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้โฆษณานะก็นำมาพูด นำมาพูดจาแบ่งปันกันนะครับ ตีน้ำวงกว้างเปิดน้ำแรงๆนะครับเปิดน้ำแรงๆแล้วก็ ใช้ผมใช้คูลลิ่งเนาะคูลลิ่งผสม พ่นนะครับฉีดพ่น หลักๆก็คือน้ำนะครับตีน้ำออกมา คือมันจะป้องกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับ ยังไงก็เกิดนะครับ เกิดแน่นอน ตามที่ผมไปดูหลายๆสวนของเพื่อนๆเนี่ยก็โดนเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน ป้องกันยากนะครับซันเบิร์น ยากมากๆนะครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะช่วยได้ในระดับที่ที่ดีพอสมควรนะครับ เอาถือว่าพอใจนะครับน่าพอใจเนี่ยอีกหน่อย อยอดพวกนี้นะครับมันจะออกมาใหม่ ใบเนี่ยนะครับพยายามเก็บใบให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เก็บใบไว้แบบนี้นะครับ ใบเขาเยอะเขาก็จะสังเคราะห์แสงช่วยกัน ได้ดีนะครับ มันจะลดอาการคลายน้ำลง ลงเนาะ ถ้าใบน้อยมันก็ ใบมีน้อยนะครับถ้าใบมีเยอะเนี่ยการคลายน้ำมันก็มันจะแตกต่างกับใบที่มีน้อยนะครับ ตามที่ผม ได้ศึกษากับทุเรียนนะครับในเรื่องของวิชาการก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะเราก็ไม่ได้เก่งในเรื่องของวิชาการหรอกนะครับ แต่เราก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการดูแลก็แล้วกันนะครับ อย่างข้างล่างเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับข้างใน ยิ่งข้างในยิ่งแล้วเลยเพราะว่าเขาไม่ได้รับแสงแดดนะครับเนี่ยใบในพวกนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ อยู่ฝั่งทิศใต้ เขาน่าจะเกิดอาการซันเบิร์นแต่แต่ไม่เกิด เพราะว่า มีใบชั้นนอก ป้องกันเขาไว้อยู่นะครับป้องกันเอาไว้นะครับ มันจะต้องเบิร์นข้างนอกก่อนข้างใน เนี่ยยังเขียวนะครับ เนี่ย นะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ สิบสามนาทีเกือบเกือบสิบสี่นาทีเลย ขออภัยด้วยนะครับทำคลิปยาว ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ประมาณนี้แหละนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ